สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับ จากร้านนาฬิกา Onepiecewatch นะครับ วันนี้จะมารีวิวนาฬิกาที่ขายดีที่สุดของ Seiko นะครับ อย่างแรกเลยที่ผมจะบอกอยากจะบอกเพื่อนๆ คือตัวนี้เป็นตัวหายากครับ นี่ผมรออยู่ แปด เดือนนะกว่าจะได้ตัวนี้สั่งไปนานมากครับ และที่สำคัญเนี่ยทำไมตัวนี้คนถึงติดใจกันนะครับ มีแค่ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกมันเป็นระบบ Solar Power เป็นนวัตกรรมของ Seiko ที่สามารถเก็บพลังงานได้มากถึง สี่ถึงแปด ชั่วโมง ข้อที่ สอง มันสามารถจับเวลาได้นะครับ และข้อที่ สาม ข้อสุดท้ายครับก็คือว่าฝาหลังเป็นระบบเกลียวนะครับ แล้วก็เม็ดมะยมก็เกลียวเหมือนกันนะครับทำให้ทนทานแล้วก็สามารถใช้ดำน้ำได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะเป็นตามแบบฉบับ Seiko คือหน้าปัดของเขาก็จะเป็นระบบเป็นกระจกแข็งนะครับ กันรอยขีดข่วนได้นะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นในเรื่องของตัวนี้ฮะ ก็จะหมุนได้ด้วยนะครับ ของแท้นะครับ อ่า หมุนได้ครบรอบเลย หมุนได้ทางเดียวนะครับ ของแท้นะครับ นี่ครับ เสียงไพเราะมาก อ่า นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆอีกที่เสริมเข้ามาอีกก็จะเป็นคงจะคงจะเป็นเรื่องของการจับเวลาที่สามารถจับเวลาได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้หลายๆคนผมคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าลูกค้าสั่งเยอะมากแต่ไม่มีของนะครับ อ่า ลองดูกันแล้วนะครับ โอเค ยังไงก็ผมฝากไว้ฮะนะครับ Seiko Solar รุ่น SSC ศูนย์ สอง หนึ่ง พี หนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ